และโชว์สุดท้ายในช่วงนี้นะครับได้ขอเสียงชาวฮิปฮอปหน่อยด้วยครับ เอาละครับได้เวลาที่จะมาโยกกันให้สนุกเลยนะครับกับบทเพลงพริกขี้หนูต้นฉบับโดย ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะครับและผู้ที่จะขับร้องเป็นคอมมานโดหนุ่มเท่จากอังกฤษครับที่บินมาล่าฝันที่เมืองไทยเทม V6 ครับ
Yeah. Put your hands up. Yeah. Here we go, here we go. I want to tell you a little something. แต่จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ก็ตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด Come on, yeah. Woo. Alright. This chick with a hot little figure got me met on that like it's the middle of the summer. She's so sexy, so I gotta have her. Her like body got me popping more than ever. And I know she'll be getting away, Have a pick any time of the day, cause another time I'll be walking by. And baby girl, you know you'll be with another guy, ขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด Sing it with me. อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เทม V6 ครับ น่ารักจริงๆครับ สามแนว